ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างการกระจัดในวินาทีที่กับการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สมมติว่าอ่ะครูแหม่มมี รถคันหนึ่งอ่ะรถคันหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วต้น สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ทีนี้ครูกำหนดให้ความเร่งนี่มีทิศเดียวกับความเร็ว ก็คือไปทางขวาเหมือนกัน ด้วยความเร่ง สี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อันนี้คือเวลาเริ่มต้นเท่ากับศูนย์ ต่อมาเวลาเริ่มต้นเท่ากับอ่าเวลาต่อมาผ่านไปหนึ่งวิ ผ่านไปสองวิ ผ่านไปสามวิ แล้วก็สี่วิ อันนี้คือเวลาที่ผ่านไป ทีนี้ความเร็วลูก ความเร็วหาได้จากความเร็วต้นบวกด้วยบวกด้วยความเร่งคูณกับเวลา ขนาดของความเร็วก็เลยกลายเป็น ขนาดของความเร็วก็เลยกลายเป็น สอง บวกด้วยความเร่งครูให้เป็น สี่ คูณกับเวลาผ่านไปทีละ หนึ่ง วินาที ดังนั้นมันก็จะได้ความเร็วในช่วงแรกเป็น หก เมตรต่อวินาที หก เมตรต่อวิ ตัวต่อไปก็เพิ่มไป สี่ เป็น สิบ เมตรต่อวิ เพิ่มทีละ สี่ ไปเรื่อยๆลูก อ่ะ วิธีการนะ จาก สอง ใช่ไหม เพิ่ม สี่ เพราะอะไร เพราะความเร่งเป็น สี่ แล้วก็เพิ่มมา สิบ เพิ่มมา สิบสี่ เพิ่มมากลายเป็น สิบแปด แบบนี้ลูก ต่อมาการกระจัดทีนี้ลูก การกระจัดก็คือ S เท่ากับ U บวก V หาร สอง คูณ T ซึ่ง U ก็เป็น สอง V ก็เป็นตรงเนี้ยเป็น หก หาร สอง เวลาผ่านไป หนึ่ง วินาทีลูก ดังนั้น S ในช่วงนี้ก็จะเป็น แปด หาร สอง ได้ สี่ เมตร ตรงนี้การกระจัดเป็น สี่ เมตร สังเกตนะ หก บวก สอง หาร สอง ได้ สี่ ต่อมาเอา หก กับ สิบ บวกกัน เป็น สิบหก หาร สอง ได้ แปด ต่อมาเอา สิบ บวก สิบสี่ หาร สอง ได้ สิบสอง แล้วก็เอา สังเกตดีๆนะทีนี้นะ เด็กๆจะเห็นว่า อะไรเอ่ย สี่ไปเป็นแปดนี่มันบวกเท่าไหร่ลูกบวกสี่ แปดไปเป็นสิบสองบวกเท่าไหร่ลูกบวกสี่เห็นไหมเท่ากันกับความเร่งเลยฉะนั้นตัวต่อไปก็เลยเป็นสิบหกเมตร ทีนี้คำว่าการกระจัด คำว่าการกระจัด การกระจัด ในวินาที ที่หนึ่ง คำตอบจะเป็น สี่เมตร ต่อมา การกระจัดในวินาทีที่สอง การกระจัดในวินาทีที่สอง ก็จะตอบ ตัวนี้ลูกในวินาทีที่สองคือจากหนึ่งไปสองในวินาทีที่คือในหนึ่งวิแต่เป็นช่วงของ หนึ่งไปสองลูกฉะนั้นตรงนี้จะตอบ แปดเมตรลูก ต่อมา การกระจัดในวินาทีที่สามทีนี้ลูก การกระจัดในวินาทีที่สาม และก็การกระจัดในวินาทีที่สี่ ในวินาทีที่สาม คำตอบก็คือช่วงนี้ สองไปสาม ตอบสิบสองเมตร และการกระจัดในวินาทีที่สี่ก็คือสามไปสี่ตอบสิบหกเมตร อ่ะแล้วความแตกต่างของคำว่าการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปทีนี้ต่อมาคำว่าการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไป การกระจัด เมื่อ เวลาผ่านไป หนึ่งวินาที คำตอบก็คือสี่เมตรเท่ากัน แต่มันมาต่างกันตรงนี้ทีนี้ลูก การกระจัด เมื่อเวลาผ่านไป สองวินาทีทีนี้ ถ้าผ่านไปสองวินาทีความหมายคืออะไร หมายความว่าจากเริ่มต้น คือวินาทีที่ศูนย์ไปจนถึงวินาทีที่สองเนี่ยลูก เวลาผ่านไปสองวินาทีฉะนั้นการกระจัดของตัวนี้เราจะตอบสี่บวกแปด ก็คือสิบสองเมตร แล้วถ้าการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปสามวิ ก็เอาสามช่องนี้บวกกัน ก็จะตอบยี่สิบสี่เมตร ต่อมาการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปสี่วินาที ก็เอาสี่ช่องนี้บวกกัน แล้วที่สูตรที่เราเคยเห็นในการคำนวณ อ่า สมมติครูแหม่มใช้สูตรนี้นะ S เท่ากับ U บวก V หารสอง คูณ T ครูสนใจผ่านไปสองวินะลูกนะ U เริ่มต้นเป็นสอง V ที่วินาทีที่สองคือตัวนี้ลูก เป็นสิบ หารด้วยสอง เวลาผ่านไปสองวินาที เป็นยังไง ตอบสิบสองเมตรเท่ากันไหม เท่ากัน อ่า หรือจะใช้สูตรอื่นได้ไหม อ่า ใช้สูตรนี้ S เท่ากับ U คูณ T บวกเศษหนึ่งส่วนสอง A คูณ T ยกกำลังสอง U ก็เป็นสอง เวลาก็เป็นสอง ความเร่งเป็นสี่ เวลาเป็นสอง ลองไปเช็คดูนะว่าได้คำตอบเท่ากันไหม อ่า นี่คือความแตกต่างนะ ทวนอีกรอบนึง การกระจัดในวินาทีที่หนึ่งตอบสี่ การกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งตอบสี่ การกระจัดในวินาทีที่สองตอบแปด การกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปสองตอบสิบสอง การกระจัดในวินาทีที่สามตอบสิบสอง และการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไปสามตอบยี่สิบสี่ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามครูแหม่มด้วยนะคะ